Be my, my green tea in the morning, be my, my sugar honey. You're just so great, I wonder, girl.
<laughs> หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแม่แล้วเนี่ย อ่านด้วยกันไหมครับ I am a good boy.
If it's ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love, I'm gonna love. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me?
พรุ่งนี้มีต้องตื่นประมาณแปดโมงด้วยนะที่จริงอะ แต่ไม่เป็นไรเราชิวๆแรงกาแรงกาแรงกาแรง ทุกคนอย่าหายไปไหนสิเราต้องอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับคืนนี้ผมจะให้ทุกคนนอนก็ต่อเมื่อตีห้าพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับผมเอ้ยตีห้าของวันนี้เท่านั้นนะครับ ฮ่า ใครนอนทิ้ง ผมจะตามไปด่าเลยล้อเล่นฮะ ง่วง ฮ่า เฮ้ยทำไมยอดฟอร์มันลดเอ้ยยอดฟอร์ ยอดดูมันลดนะทุกคนหนีไปนอนเหรอ I am a good boy. เจอ <laughs> ง่วงอ่ะ มันกลับมาง่วงอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้อุตส่าห์หายง่วงแล้วเนี่ย เหมือนคนบ้าอ่ะนั่งยิ้ม ทุกคนผมอยากเอาฟิลเตอร์กลับมาผมต้องทำไง ขอฟิลเตอร์ ทุกคนผมอยากเอาฟิลเตอร์กลับมาผมต้องทำยังไงอ่ะ เธอมึนไหมมึนวันนี้อ่านทั้งวันเลยอ่ะไม่ใช่แค่วันนี้แบบช่วงนี้อ่านทั้งวันเลยอ่ะ พี่โซสวัสดี สวัสดีครับ ไม่เอาอ่ะไม่อยากเอากล้องสดอ่ะ มัน มันสดไปอ่ะ ขอเอาฟิลเตอร์แล้วกันเอ้ยมาแล้ว นี่ไง
'Cause baby, what I done, simply not enough. I need you. It's real. Where do we go now from here? Would it be different if you were more near? I should have done a little bit more to stop you walking out of that.
ไหนอะดีมาเหรอ คำอะไรจ๊ะ เฮ้ยมันมีลิขสิทธิ์ปะ อุ้ยเจ็บเออเออ แม่ ดึกแล้วทำไมหนูหน้าสดใสจังลูก อ๋อแม่หนูใช้ฟิลเตอร์ <laughs> ต่อ ต่อให้ฉันจะต้องกดไลค์อีกสักพันรอบฉันก็จะกด